สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะค่ะ มื้อนี้พากินพาแอ่วสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกไข่มดแดงเนาะค่ะ หมกไข่มดแดงในสูตรพากินพาแอ่วเนาะค่ะ พากินพาแอ่วเคยกินแบบนี้เนาะค่ะผักกะแล้วแต่แล้วแต่มีตามสะดวกเนาะค่ะเนาะก็สิมีผักคะผักอีเลิศใบบักย่อยอดผักไทรก็สิมีบักแข้งเห็ดหูหนูแล้วก็ต้นหอมเนาะค่ะแล้วพากินพาแอ่วก็สิใส่เอ่ออีหยังนี่ยอดบักพริกหรือว่าใบพริกเนาะจ้ะแล้วก็สิใส่วุ้นเส้นใส่ไข่นำจ้ะเนาะนำมาลงมือเฮ็ดกันเลยค่ะจ้ะพี่น้องพากินพาแอ่วก็เอาพริกลาบที่พ่อใหญ่อ้วนตำไว้เนาะค่ะเนาะก็สิมาใส่ไข่ใส่ไข่สองฟองโอ้โอ้โอ้กล่องขวำแล้วก็เอาไข่มดแดงลงไปเนาะจ้ะเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาก็ปรุงตามที่เฮามักเนาะจ้ะเห็ดหูหนูเนาะค่ะใส่ลงไปใบพริกเนาะจ้ะใส่ไปโอ้ผักสิหลายกว่าไข่มดแดงพี่น้องนั่นแหละมันค่อยจังแซ่บเนาะจ้ะเนาะชะอมเนาะค่ะเนาะพี่น้องผักหลายจะบ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยวมันก็ยุบเนาะจ้ะพี่น้องใส่อีกบ่ทันพออันนี้ก็จะเป็นผักอีเลิศแล้วก็ใบบักย่อผักอีเลิศใบบักย่อแล้วก็ยอดผักไทรเนาะจ้ะเนาะพากินพาแอ่วมักผักหลายเดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตทำการคนแป๊บหนึ่งจ้ะพี่น้องเฮาก็คนเห็นบ่ผักหลายๆก็ยุบเนาะจ้ะเนาะขนาดบ่ทันได้หมกเลยนี่เดี๋ยวพากินพาแอ่วก็สิใส่วุ้นเส้นไปนำเนาะจ้ะเรียบร้อยเดี๋ยวก็สิมาปรุงกันนะพี่น้องเนาะก็สิใส่ผงนัวเพราะว่ากะปิเกลืออหย่างเราใส่ไปตำพริกที่เราตำแล้วเนาะจ้ะเนาะก็สิมีตะไคร้ข่ากระเทียมพริกแห้งกะปิเนาะจ้ะตำไปร่วมกันบัดนี้เราก็สิใส่น้ำปลาแดก สองทัพพี กะเอา เดี๋ยวขออนุญาต โคเล่ก่อนนะจ๊ะเนาะ เสร็จแล้วพี่น้อง หมกไข่มดแดงเดี๋ยวสิห่อให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ พี่น้อง ข่อยบ่มีอันใบตองเด้อจ้ะ ก็สิเอาอันกระดาษฟอยล์เนี่ยจ้ะห่อเนาะห่อแต่ว่าสิเอาใบอันบักย่อห้องข้างล่างเนาะจ้ะเนาะ แก้ขัด เดี๋ยวมาทำการห่อเนาะจ้ะเดี๋ยวเอาไปนึ่งกัน ได้แล้วหนึ่งหมก เดี๋ยวหมกต่อไปนะจ๊ะ ห่อเสร็จแล้วพี่น้อง มันก็สิเป็นอุยุอะยะจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่มีหยังที่เราเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้ะคันเราคิดอยาก บ่มีใบตองเราก็ต้องหาแนวที่มันทดแทนได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปนึ่งกันค่ะ จ้ะพี่น้องเราก็มาทำการนึ่งกันเลยนะจ้ะเนาะ พากินพาแอ่วก็สินึ่งไว้ประมาณสัก สามสิบนาทีนะคะ จ้ะอีกสามสิบนาทีมาเปิดเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ พี่น้องได้ยี่สิบนาทีผ่านไป ถือกลิ่นหอม อืมอายออกทวนๆ เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีก็นะพี่น้องเนาะ ปิดไปอีกจักหน่อย พี่น้องเดี๋ยวสิลองมาแกะเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ ครบสามสิบ สามสิบกว่านาทีแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งหน้าตาเนาะ ห่อหมกไข่มดแดงหรือว่าภาษาเหนือก็สิว่าห่อนึ่งไข่มดแดงเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตานำกันเนาะค่ะเดี๋ยวพากินพาแอ่วขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งมันร้อนเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง หมกไข่มดแดงพากินพาแอ่วก็สิหน้าตาประมาณนี้แหละค่ะ บ่ต้องง้ออันใบตองเนาะจ้ะ คันเราอยากซะอย่าง